สวัสดีจ้ามึนเดเระแฟนโตะกลับมาอีกครั้งแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เคยได้ลงคลิปวิดีโอที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับความหมายของชื่อตระกูล รวมไปถึงที่มาที่ไปของตราสัญลักษณ์ประจำตระกูลต่างๆ ว่าแต่ละตระกูลมีชื่อตระกูลที่หมายถึงอะไร แล้วตราสัญลักษณ์ประจำตระกูลของพวกเขา มันมีความหมายมีที่มาที่ไปอย่างไรกันบ้างส่วนในคลิปนี้ก็ถือเป็น EP ที่ 3 ของหมวดหมู่ชื่อตระกูลที่มาและความหมายของตราสัญลักษณ์ แต่ในคลิปนี้เราจะยังไม่พูดถึงข้อมูลตัวละครเก่าๆที่อาจจะยังไม่ได้ถูกกล่าวถึงในคลิปก่อนๆ เพราะว่าในคลิปนี้เราจะข้ามรุ่นไปยังยุคสมัยใหม่ เพื่อไปทำความรู้จักกับที่มาที่ไปของตราสัญลักษณ์ ความหมายชื่อและตระกูลของบรรดาตัวละครที่เป็นเด็กรุ่นใหม่ เราจะมาเริ่มต้นกันที่ตัวละครเด็กที่พี่มิ้นชอบมากที่สุดและยกให้เป็นนางฟ้าของภาคนี้เลยก็ว่าได้นะคะ นั่นก็คือฮิมาวาริจังหรือนุ้งฮิมาของเรานั่นเอง ชื่อของฮิมาวาริส่วนใหญ่อาจจะทราบแล้วนะคะว่าหมายถึงดอกทานตะวันในภาษาญี่ปุ่น แต่ก็ยังมีอีกเยอะเลยล่ะที่อาจจะยังไม่รู้ว่าตัวคันจิ2ตัวแรกของชื่อฮิมาวารินั้นเป็นตัวคันจิตัวเดียวกับคำว่าฮิวงะที่เป็นชื่อตระกูลฝั่งแม่ของเธอ และยิ่งไปกว่านั้น ตัวคันจิ2ตัวนี้ก็ยังเป็นตัวอักษรที่ใช้เขียนชื่อของฮินาตะในรูปแบบตัวอักษรคันจิอีกด้วยนะคะ นั่นเท่ากับว่าในชื่อของฮิมาวาริมีทั้งชื่อของตระกูลฮิวงะและชื่อของฮินาตะที่เป็นมารดาของเธออยู่ด้วย และไม่เพียงเท่านี้คำว่ามาวาริก็ยังเป็นคำที่มีความหมายเชื่อมโยงกับเอกลักษณ์ของตระกูลอุซึมากิของพ่อของเธอด้วย เพราะคำว่ามาวาริในชื่อของฮิมาวาริในภาษาญี่ปุ่นจะมีความหมายว่าการหมุนวน ตามมาด้วยตัวละครเด็กรุ่นพี่ที่ขอเริ่มกันที่เด็กจากทีม 5 ก่อนเลยแล้วกันค่ะ คนแรกก็คือยูอิโนะอิวาเบะ ซึ่งชื่อตระกูลยูอิโนะมีความหมายว่าการผูก การมัด การทำเป็นปมและก็หมายถึงการผูกผมหรือการจัดผมด้วยเช่นกันค่ะ ดังนั้นเราจึงได้เห็นว่าสัญลักษณ์ของตระกูลยูอิโนะที่อยู่บนหลังเสื้อของอิวาเบะ เป็นสัญลักษณ์รูปหวี ทั้งนี้ทั้งนั้น สัญลักษณ์ของตระกูลยูอิโนะก็มีส่วนคล้ายกับตราสัญลักษณ์ของตระกูลหนึ่งที่อยู่ในบันทึกทางประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่น ในช่วงยุคสงครามซามูไรนะคะ นั่นก็คือตระกูลอิมากาวะหรืออิมากาวะ ซึ่งเป็นตระกูลขุนนางและนักรบซามูไรในยุคนั้น และชื่อของบุคคลที่มีชื่อเสียงของตระกูลอิมากาวะที่แฟนๆประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นรู้จักและคุ้นหูกันเป็นอย่างดี นั่นก็คืออิมากาวะโยชิโมโตะ ส่วนคามินาริมงเดงกิ ชื่อของเดงกิหมายถึงกระแสไฟฟ้า ซึ่งก็เชื่อมโยงกับความหมายของชื่อตระกูลของเขา ที่คามินาริมงนั้นจะหมายถึงประตูสายฟ้า ซึ่งเป็นชื่อตระกูลที่มีต้นแบบมาจากชื่อประตูทางเข้าวัดเซนโซจิ หรือศาลเจ้าอาซากุสะศาลเจ้าชื่อดังของประเทศญี่ปุ่น และประตูทางเข้าศาลเจ้าแห่งนี้ ถูกเรียกว่าคามินาริมงหรือประตูคามินาริที่แปลว่าประตูสายฟ้า ส่วนอีกชื่อที่ใช้เรียกกันก็คือประตูฟูจินไรจิน และอย่างที่ทุกคนทราบว่าครอบครัวของเดงกิเป็นเจ้าของกิจการที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งยานพาหนะ ตลอดจนข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่เป็นเทคโนโลยีทันสมัย ดังนั้นเราจึงมีโอกาสได้เห็นสัญลักษณ์ของคามินาริมงติดตามสินค้าต่างๆที่พวกเขาเป็นผู้ผลิต รวมถึงบนหลังเสื้อของเดงกิด้วย สัญลักษณ์ของคามินาริมงนั้นจะคล้ายกับรูปร่างของเมาส์ ซึ่งเมาส์ก็เป็นอุปกรณ์ไฮเทคชิ้นสำคัญชิ้นหนึ่งเลยล่ะ ที่มีหน้าที่ในการชี้นำและควบคุมการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ ตามความนึกคิดและคำสั่งการของผู้ใช้งาน ทางด้านเมทัลลีหรือลีเมทัลชื่อตระกูลลีของเขามีต้นแบบมาจากแซ่ลีหรือแซ่หลีของหลีเซียวหลง ที่เป็นชื่อจีนของบรูซลี อดีตนักแสดงและเป็นผู้เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้เจ้าของสมญานาม ราชากังฟูชื่อก้องโลกนั่นเองค่ะ และคำว่าลีหรือหลีแปลว่าลูกพลัม ส่วนชื่อของเมทัลมีความหมายว่าโลหะหรือเหล็ก อีกทั้งชื่อเมทัลก็ยังเป็นชื่อที่ใช้เรียกแนวดนตรีเมทัลได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งสอดคล้องกับชื่อของร็อกลีผู้เป็นพ่อของเขา เพราะคำว่าร็อกนอกจากจะแปลว่าหินแล้ว ก็ยังเป็นคำที่เอาไว้ใช้เรียกแนวดนตรีเพลงร็อก ซึ่งเมทัลก็ถือเป็นแนวเพลงร็อกประเภทหนึ่งเหมือนกัน ลำดับต่อจากนี้ถ้าเด็กคนไหนเป็นลูกของตัวละครรุ่นก่อน จะขอไม่พูดถึงความหมายชื่อตระกูลและที่มาที่ไปของตราสัญลักษณ์ประจำตระกูลของพวกเขาแล้วกันนะคะ เพราะว่าได้อธิบายไปจนหมดเปลือกแล้วใน EP ก่อนหน้าสำหรับคนที่ยังไม่เคยดู EP ก่อนๆและไม่เคยทราบข้อมูลส่วนนี้ เดี๋ยวหลังจากที่ดูคลิปนี้จบค่อยย้อนไปเก็บข้อมูลในคลิปอื่นๆต่อแล้วกันค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้ตามไปดูในช่วงท้ายคลิปนะคะ มาต่อกันที่พระเอกรุ่นเล็กอย่าง BORUTO ชื่อของ BORUTO เป็นการออกเสียงคำว่าโบลต์ในภาษาญี่ปุ่น ซึ่งมีความหมายว่าสายฟ้า และคำว่า BORUTO หรือโบลต์ก็ยังเป็นคำที่ใช้เรียกสกรูหรือน็อตตัวผู้ที่เป็นแบบสลักเกลียว และแม้ว่าจะเป็นคนตระกูลอุซึมากิ แต่ในตอนเด็กๆ หรือในช่วงวัยที่ยังไม่ได้เป็นนินจา ก็มีอยู่บ่อยครั้งเลยนะคะ ที่ BORUTO ไม่ได้สวมเสื้อผ้าที่มีตราสัญลักษณ์ประจำตระกูลอุซึมากิ ตัวอย่างเช่นชุดนี้ หลายคนคงจำกันได้ เพราะเป็นชุดที่ BORUTO ใส่ตอนปรากฏตัวครั้งแรก ใส่ตอนอายุ 5 ขวบ ซึ่งได้โผล่มาในฉากสุดท้ายของ NARUTO The Last Movie เป็นชุดวอร์มของเด็กที่ด้านหน้ามีสัญลักษณ์ของดวงไฟที่เป็นดวงไฟของโคโนฮะ และเป็นดวงไฟที่อยู่ในสัญลักษณ์ของตระกูลฮิวงะ ที่เป็นตระกูลของฮินาตะ ซึ่งเป็นแม่ของ BORUTO นั่นเอง ส่วนด้านหลังจะเป็นรูปสกรูที่เป็นสัญลักษณ์ซึ่งสื่อถึงชื่อของเขา ส่วนสัญลักษณ์นี้จะอยู่บนเสื้อแจ็คเก็ตของ BORUTO ที่ใส่ในช่วงที่ยังเรียนอยู่ที่โรงเรียนนินจานะคะ โดยเป็นภาพหกเหลี่ยมที่เป็นลักษณะของหัวน็อตหกเหลี่ยมนั่นเอง ซึ่งทั้งสกรูสลักเกลียวตัวน็อตก็ถือเป็นสัญลักษณ์ที่ปรากฏให้เห็นอยู่หลายครั้งในโลโก้หรือข้าวของของ BORUTO ซึ่งก็รวมถึงจี้ห้อยคอที่ BORUTO สวมใส่อยู่ตลอดด้วยเช่นกัน และก็ไม่ได้เป็นเพียงสิ่งที่เป็นตัวแทนของชื่อเท่านั้น แต่ทั้งชื่อ ทั้งตัวตนและสัญลักษณ์ของ BORUTO ก็ยังเป็นเสมือนตัวแทนความรักและความคิดถึงที่ NARUTO และฮินาตะมีต่อเนจิ ที่เป็นคุณลุงผู้ล่วงลับของ BORUTO อีกด้วย ซึ่งก็เป็นเพราะว่า ชื่อของ BORUTO เป็นชื่อที่มีความหมายเดียวกันกับชื่อของเนจิผู้เป็นลุงของเขา เพราะคำว่าเนจิในภาษาญี่ปุ่น หมายถึงสกรูหรือสลักเกลียวนั่นเอง ส่วนชื่อของซาราดะเป็นคำเรียกสลัดในภาษาญี่ปุ่น และก็เป็นชื่อที่ออกเสียงคล้ายกับชื่อของสารดาเทวีที่เป็นภรรยาของผู้นำทางศาสนาฮินดู ที่อยู่ในรัฐเบงกอลของประเทศอินเดีย ในยุคศตวรรษที่ 19 และสามีของสารดาเทวีก็คือศรีรามกฤษณะปรมหังสา หรือเรียกสั้นๆว่าศรีรามกฤษณะ ทางด้านมิสกิ ชื่อของเขามีความหมายที่สื่อถึงพระจันทร์ ซึ่งชื่อของมิสกิถ้าหากว่าเขียนด้วยตัวคันจิก็จะใช้สองคำนี้นะคะ อักษรตัวแรกคือคำว่ามิที่หมายถึงปีงูหรือปีมะเสง ซึ่งเป็นหนึ่งใน 12 ปีนักษัตรของจีน ส่วนอักษรตัวที่สองก็คือคำว่าสกิที่มีความหมายว่าพระจันทร์ มาต่อกันที่ชื่อของชิกะไดกันบ้าง คำว่าชิกะหรือชิกาในชื่อของเขา มีความหมายว่ากวาง และกวางก็ถือเป็นสัตว์ที่มีสายสัมพันธ์กับตระกูลนารามาช้านาน ส่วนคำว่าไดในชื่อของเขา ก็มาจากคำว่าไดที่หมายถึงรุ่นหรือยุคสมัย ทั้งนี้ทั้งนั้นคำว่าไดก็ยังเป็นหนึ่งในการออกเสียงแบบองโยมิของตัวอักษรคันจิตัวแรกของคำว่านาราที่เป็นชื่อตระกูลของเขาอีกด้วย ซึ่งเสียงองหรือการอ่านออกเสียงแบบองโยมิ ก็คือเป็นหนึ่งในรูปแบบของเสียงอ่านของตัวคันจิที่จะเป็นการออกเสียงตามเสียงที่เป็นภาษาจีน ส่วนอิโนจิน อิโนะในชื่อของเขาเป็นอิโนะที่มาจากชื่อของผู้เป็นแม่ ซึ่งคำว่าอิโนะในภาษาญี่ปุ่นหมายถึงหมูหรือหมูป่า ส่วนคำว่าจินในชื่อของเขา เป็นคำที่มาจากความตระหนักรู้ถึงความหมายของการมีชีวิตอยู่ของซาอิที่เป็นพ่อ ซึ่งคำว่าจินสามารถเขียนเป็นตัวคันจิได้หลายคำและมีความหมายที่แตกต่างกันออกไป ทั้งนี้ตัวอักษรคันจิคำว่าจินที่สอดคล้องกับสามัญสำนึกในการดำรงชีวิตอยู่ของซาอิมากที่สุด ก็คือจินที่หมายถึงมนุษย์ กับจินที่หมายถึงความมีเมตตากรุณา อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าก่อนหน้านี้ซาอิเคยอยู่ที่หน่วยราก และถูกฝึกให้ลบล้างความรู้สึกของการเป็นมนุษย์ออกไปให้หมด ทำให้ซาอิในตอนนั้น มีชีวิตอยู่ก็เพียงเพื่อทำภารกิจและเป็นเครื่องจักรสังหารเท่านั้น แต่หลังจากที่ได้พบกับ NARUTO ก็ทำให้ซาอิค่อยๆที่จะเริ่มเข้าใจและเรียนรู้การมีอารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์มากขึ้น มีความรักมีความเข้าใจห่วงใยและมีเมตตากรุณาในฐานะของมนุษย์ และที่ยิ่งไปกว่านั้น คำว่าจินในชื่อของอิโนจิน ก็ยังเป็นคำที่ออกเสียงคล้ายกับคำว่าชิน ที่เป็นชื่อของพี่ชายบุญธรรม คนที่ซาอิรักมากที่สุด ซึ่งได้เสียชีวิตไปแล้วในอดีต ในขณะที่ชื่อของโจโจ เมื่อเขียนเป็นตัวคันจิจะแปลว่าผีเสื้อ ซึ่งผีเสื้อก็คือหนึ่งในวิชาลับประจำตระกูลอาคิมิจินั่นเอง ส่วนซึมิเระ ชื่อของเธอมีความหมายว่าดอกไวโอเลต ส่วนชื่อของนามสกุลเธอจะมี2ชื่อ ชื่อแรกคือคาเคอิที่หมายถึงท่อส่งน้ำไม้ไผ่สไตล์ญี่ปุ่น ส่วนอีกนามสกุลหนึ่งเป็นนามสกุลที่ใช้มาตั้งแต่เกิดก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นคาเคอิ นั่นก็คือนามสกุลชิงารากิ โดยเป็นชื่อตระกูลที่มีที่มาจากชื่อของเมืองเมืองหนึ่งที่อยู่ในโลกของความเป็นจริงนะคะ นั่นก็คือเมืองชิงารากิที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเมืองชิงารากิเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงในด้านของเครื่องปั้นดินเผา โดยเฉพาะอย่างยิ่งรูปปั้นทานุกิที่มีให้เห็นอยู่ทั่วเมือง และชิงารากิทานุกิที่เป็นชื่อพ่อของซึมิเระก็มีที่มาจากสิ่งนี้ด้วยเช่นกัน มาต่อกันที่อิซุโนะวาซาบิ ที่ทั้งชื่อและนามสกุลของวาซาบิ มีความหมายว่าทุ่งวาซาบิแห่งอิซุ ซึ่งอิซุในที่นี้ก็คือชื่อเขตเมืองที่อยู่ฝั่งคาบสมุทรอิซุของประเทศญี่ปุ่น และที่เมืองแถบนี้ชาวบ้านจะนิยมปลูกวาซาบิกันเยอะมาก ปลูกกันชนิดที่ว่าเป็นทุ่งระลานตาเลยล่ะค่ะ จนได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในแหล่งผลิตวาซาบิที่ใหญ่ที่สุดของประเทศญี่ปุ่นกันเลยทีเดียว และสัญลักษณ์ที่อยู่บนหลังเสื้อของวาซาบิก็คือสัญลักษณ์ที่เป็นรูปร่างของต้นวาซาบินั่นเองจ้า ส่วนซูซูเมโนะนามิดะ ทั้งชื่อตัวและชื่อตระกูลของเธอเมื่อรวมกันแล้ว จะแปลว่าน้ำตานกกระจอก โดยเป็นสำนวนที่นำไปใช้ในการเปรียบเปรยถึงสิ่งที่มีอยู่เพียงเล็กน้อยหรือน้อยมากๆ ชื่อของนามิดะแปลว่าน้ำตา ส่วนซูซูเมโนะที่เป็นชื่อตระกูลของเธอมีความหมายว่านกกระจอก ซึ่งเสื้อที่นามิดะสวมใส่อยู่ประจำก็จะสังเกตเห็นได้ว่าข้างหลังเสื้อที่เธอใส่จะมีสัญลักษณ์รูปนกกระจอกติดอยู่ ทางด้านสาวน้อยซามูไรคนนี้เธอมีชื่อว่าคุโรงาเนะซึบากิ เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนจากแคว้นเทสึที่เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของทีม 15 แทนที่ซึมิเระที่ก่อนหน้านี้ได้ถอนตัวออกจากทีม และย้ายไปช่วยงานที่หน่วยพัฒนาอาวุธวิทยาศาสตร์นินจาของโคโนฮะ คุโรงาเนะที่เป็นชื่อตระกูลของซึบากิ มีความหมายว่าเหล็กทมิฬหรือเหล็กดำ ซึ่งตัวอักษรคันจิของคำว่าคุโรงาเนะที่เป็นชื่อตระกูลของซึบากิ ก็ยังสามารถที่จะอ่านออกเสียงเป็นคำว่าเทสึที่แปลว่าเหล็กได้อีกด้วย ซึ่งเทสึก็คือชื่อแคว้นเหล็กที่เป็นบ้านเกิดของซึบากินั่นเอง ส่วนชื่อของซึบากิหมายถึงดอกคาเมเลียในภาษาญี่ปุ่น ถัดมาเป็นเด็กๆจากทีม 25 ซึ่งเป็นลูกทีมของซาอิ เริ่มต้นกันที่ทาเคโทริโฮกิ หนุ่มน้อยคนนี้เขาเป็นแฟนคลับของโฮคาเงะรุ่นที่ 6 ส่วนชื่อตระกูลทาเคโทริของเขาก็เรียกได้ว่าไม่ไก่กานะจ๊ะขอบอก เพราะว่าชื่อตระกูลทาเคโทริของโฮกิ มีที่มาจากชื่อตำนานพื้นบ้านชื่อดังของญี่ปุ่น นั่นก็คือตำนานคนตัดไผ่ หรือที่หลายคนอาจจะรู้จักกันในชื่อของตำนานเจ้าหญิงคางูยะ ซึ่งเรื่องราวของตำนานพื้นบ้านเรื่องนี้ก็เป็นต้นแบบที่เชื่อมโยงไปถึงตัวตนของตัวละครตัวแม่ของเรื่องนี้ นั่นก็คือเจ้าหญิงคางูยะหรือแม่ใหญ่คางูยะนั่นเอง และตระกูลทาเคโทริในเรื่อง ก็ยังถูกกล่าวถึงในฐานะเป็นตระกูลที่มีสายสัมพันธ์ที่ดีกับตระกูลฮิวงะอีกด้วย ทางด้านแม่หนูนินจานักเชิดหุ่นอย่างคุโรอิฮาโกะ ชื่อตระกูลของเด็กคนนี้มีความหมายว่าชุดสีดำ ซึ่งก็สอดคล้องกันดีกับเครื่องแต่งกายของเธอนะคะ ทั้งนี้ตัวอักษรคันจิของชื่อคุโรอิสามารถอ่านเป็นคุโรโกะก็ได้เช่นกัน และก็มีความหมายใกล้เคียงกันด้วย ซึ่งคุโรโกะเป็นชื่อที่ใช้เรียกผู้ทำหน้าที่คุมเวที บนเวทีการแสดงอย่างละครคาบุกิ ละครโนะ ซึ่งคนที่ทำหน้าที่เป็นคุโรโกะจะเป็นคนที่สวมชุดดำและสวมผ้าคลุมสีดำปกปิดใบหน้าเหมือนนินจาเลยล่ะค่ะ ซึ่งพวกเขาจะรับผิดชอบในส่วนของการทำเอฟเฟกต์ต่างๆ การเปลี่ยนฉาก เปลี่ยนชุด รวมไปถึงการช่วยขยับและจัดท่าทางการเคลื่อนไหวของนักแสดงในฉากนั้น ซึ่งก็นับว่าผู้ทำหน้าที่เป็นคุโรโกะถือว่าเป็นต้นแบบ character ของฮาโกะเลยนะคะ เพราะในเรื่องนี้ฮาโกะเป็นนินจาที่มีทักษะในการเชิดและควบคุมหุ่นหรือตุ๊กตา แต่ทักษะของเธอจะต่างจากวิชาเชิดหุ่นของนินจาส่วนใหญ่นะคะ นั่นเป็นเพราะว่าฮาโกะสามารถที่จะควบคุมตุ๊กตาของเธอให้มันเคลื่อนไหวหรือทำอะไรได้อย่างอิสระ ราวกับว่าตุ๊กตาที่เธอควบคุมอยู่นั้น มันมีชีวิตจริงๆนั่นเอง ส่วนเด็กคนสุดท้ายของทีม 15 ก็คือโคคุโบเรนกะ ความหมายชื่อตระกูลของเด็กคนนี้จัดว่ายิ่งใหญ่เลยทีเดียวค่ะ เพราะคำว่าโคคุโบหมายถึงการป้องกันประเทศ หรือการปกป้องความมั่นคงของชาติ ซึ่งเป็นชื่อตระกูลที่สอดคล้องกันดีกับทักษะความสามารถของเด็กคนนี้ ที่โดดเด่นในเรื่องของการเป็นกำแพงหรือเป็นโล่ป้องกัน โดยสามารถที่จะป้องกันการโจมตีที่รุนแรงได้ในระยะกว้าง ไม่เพียงเท่านี้ ชื่อเรนกะของเขาก็ยังหมายถึงอิฐหรือกำแพงอิฐได้ด้วยเช่นกัน ตามมาติดๆกับเด็กสมาชิกทีม 40 คนแรกมีชื่อว่าโกเอสึโดชู ซึ่งทั้งชื่อและนามสกุลของเด็กคนนี้ก็มีที่มาจากสำนวนสุภาษิตญี่ปุ่น โดยเป็นสำนวนที่มีความหมายว่า การตกอยู่ในสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งที่ต้องอาศัยความร่วมมือกันถึงจะอยู่รอด หรือก็คือถ้าจะผ่านพ้นวิกฤตต่างๆไปได้ต้องอาศัยการร่วมมือกันในการต่อสู้อะไรทำนองนี้จ้า เด็กคนต่อมาชื่อว่า อิโตอิซึรุ ชื่อตระกูลของเด็กคนนี้แปลว่าเส้นด้ายหรือเส้นไหมที่ดี ส่วนชื่อของเธอคือซึรุ แปลว่านกกระเรียน ทั้งชื่อตัวและชื่อตระกูลของซึรุ มีที่มาจากนิทานพื้นบ้านของญี่ปุ่นเรื่องหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเรื่องนกกระเรียนแทนคุณ โดยเป็นเรื่องราวของนกกระเรียนที่ต้องการตอบแทนชายตัดฟืนที่เป็นผู้มีพระคุณ ด้วยการใช้ขนของมันแทนเส้นไหม เพื่อนำมาทอเป็นผ้าผืนงาม หลังจากที่ทอเสร็จแล้วก็นำผ้าผืนนั้นไปให้ชายผู้มีพระคุณนำเอาไปขาย และนำเอาเงินที่ได้จากการขายผ้าทอขนนกกระเรียนมาใช้จ่ายในการดำรงชีวิต ส่วนแม่หนูคนนี้เธอมีชื่อว่าโอนิคุมะเอนโกะ เป็นเด็กจากตระกูลโอนิคุมะ ซึ่งเป็นหนึ่งในตระกูลนินจาที่อยู่ในหมู่บ้านโคโนฮะ คำว่าโอนิคุมะที่เป็นชื่อตระกูลของเอนโกะแปลว่าปีศาจหมี ที่เป็นหนึ่งในตำนานภูตผีปีศาจของญี่ปุ่น และชื่อตระกูลของเอนโกะก็มีความสอดคล้องกับวิชาลับประจำตระกูลของเธอ ส่วนชื่อของเอนโกะมีความหมายว่าความสัมพันธ์หรือการเชื่อมต่อ ในที่นี้สื่อถึงตัวตนและวิชาลับของเอนโกะซึ่งเป็นชื่อที่มีความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงกันกับปีศาจหมีนั่นเอง อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะมีตัวละครที่เป็นเพื่อนร่วมชั้นของ BORUTO ที่แม้ว่าจะไม่ได้เป็นนินจาหรือไม่ได้มีบทให้พูดถึง แต่พวกเขาก็เป็นตัวประกอบที่มีชื่อพร้อมสรรพเลยนะคะ ซึ่งต่างจากตัวละครประกอบที่เป็นเพื่อนร่วมชั้นของ NARUTO มาก เพราะว่าในรุ่นของ NARUTO ดูเหมือนว่าจะโฟกัสแค่กลุ่มเพื่อนๆของ NARUTO ที่ได้เป็นเกะนินพร้อมกันเท่านั้น ก็คือกลุ่มตัวละครที่พวกเรารู้จักกันดี แต่ว่าในรุ่นของ BORUTO ตัวละครที่เป็นเพื่อนร่วมชั้น แม้จะเป็นตัวประกอบที่ไม่ค่อยมีบทสักเท่าไหร่ แต่ก็เป็นตัวละครที่มีดีไซน์ character และมีชื่อแซ่มาให้ครบเลยนะคะ เกือบจะทั้งห้องเลยล่ะ ยกตัวอย่างเช่นเด็กคนนี้ ชื่อว่าโจเกะซายู เป็นเพื่อนร่วมชั้นของ BORUTO ที่แม้ว่าจะมีฝีมือ และมีโอกาสที่จะสามารถเป็นนินจาได้ แต่ว่าเด็กคนนี้เลือกที่จะไม่เป็นนินจาและไม่เข้าร่วมการสอบเป็นเกะนินเหมือนกับเพื่อนคนอื่นๆ นามสกุลโจเกะของเขาแปลว่าบนล่างหรือขึ้นลง ส่วนซายูที่เป็นชื่อของเขาหมายถึงซ้ายขวา ทางด้านคาซึงิเกนก็เป็นเด็กอีกหนึ่งคนที่ไม่สนใจจะเป็นนินจา หลังจากที่เรียนจบหลักสูตรเขาก็ไม่ได้ไปเป็นเกะนิน แต่ได้กลับไปช่วยพ่อแม่ดูแลวัดที่เป็นวัดของตระกูลของเขา ชื่อของเกนมาจากคำว่าเกนคัตสึงิที่หมายถึงความเชื่อในเรื่องของโชคลาง ส่วนเด็กคนนี้ชื่อว่าโยโกโฮริคุวะ ชื่อตระกูลของเขามีความหมายว่าคูเมืองหรือท้องร่อง ส่วนคุวะที่เป็นชื่อของเขาแปลว่าจอบหรือต้นหม่อนก็ได้เช่นกัน ส่วนเด็กผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าโดเตโนะทันโปโปะ ชื่อและนามสกุลของเธอมีความหมายที่รวมกันได้ว่า ทุ่งดอกแดนดิไลออนที่ผลิบานเต็มฟากฝั่งของตลิ่ง ส่วนเด็กเจ้าของทรงผม legend คนนี้ชื่อว่าเจเจ ผู้ชายสวมแว่นคนนี้ชื่อว่ามางาริไล ส่วนเด็กผู้ชายคนนี้ก็มีชื่อว่าโคงาเรโค ทางด้านอิเคงาวะอาฮิรุ ชื่อตระกูลของเธอหมายถึงสระน้ำหนองน้ำรวมไปถึงแม่น้ำด้วยเช่นกัน ส่วนเด็กผู้หญิงตัวเล็กคนนี้ชื่อว่าทาเคนิโทระ เธอก็เป็นอีกคนหนึ่งที่หลังจากที่เรียนจบหลักสูตรนินจา ก็เลือกที่จะไม่เป็นนินจาต่อ และย้ายไปเรียนในหลักสูตรมัธยมต้น ซึ่งเป็นหนึ่งในหลักสูตรสามัญที่เปิดสอนในโรงเรียนของหมู่บ้านโคโนฮะด้วยนั่นเอง ชื่อของนิโทระมีที่มาจากชื่อผลงานศิลปะที่เกี่ยวกับเสือในป่าไผ่ โดยเป็นงานศิลปะที่ให้ข้อคิด และสื่อถึงจิตวิญญาณทางธรรมชาติ ที่ว่าด้วยความแข็งแกร่งของเสือที่เป็นราชาแห่งสรรพสัตว์ในพงไพร ก็ยังต้องยอมศิโรราบต่อกิ่งไผ่ที่ยืดหยุ่นและพลิ้วไหว เปรียบได้กับนักรบที่แข็งแกร่ง แต่ก็มิอาจต้านทานความท้าทายจากพลังของธรรมชาติได้ ส่วนทางด้านซารุโทบิมิไร ชื่อมิไรของเธอเป็นชื่อที่อาซึมะผู้เป็นพ่อที่ล่วงลับไปแล้วเป็นคนตั้งให้ โดยมีความหมายว่าอนาคต ส่วนอุจิวะชิน ชินในชื่อของเขามาจากคำว่าชินที่แปลว่าใหม่ และชินที่แปลว่าจริง โดยเป็นชื่อที่แสดงถึงตัวตนของเขานั่นก็คือเป็นตัวตนที่มีความลึกลับและมีความเชื่อมโยงกับตระกูลอุจิวะ ทีนี้มาดูทางฝั่งของเด็กใหม่จากซึนะกันบ้าง ชื่อของชินกิมีความหมายที่สื่อถึงหัวใจ ความรัก ความสุข ความหวัง และความไว้วางใจ ซึ่งชื่อของชินกิก็ถือว่าเป็นชื่อที่สะท้อนถึงปณิธานของกาอาระนะคะที่มีต่อเด็กคนนี้ ทั้งในฐานะของคนที่เป็นพ่อ และในฐานะของคาซิคาเงะของหมู่บ้านซึนะ ที่ได้ตั้งความหวังเอาไว้ว่าในอนาคตสักวันหนึ่งชินกิจะสามารถเติบโตมาเป็นคนที่สืบทอดเจตนารมณ์ของเขา และกลายมาเป็นอนาคต เป็นความหวัง เป็นเสาหลักและที่พึ่งพิงให้กับหมู่บ้านซึนะ ในฐานะคาเซคาเงะคนต่อไป ส่วนเด็กสาวที่เป็นคู่ปรับของชิกาได เธอคนนี้มีชื่อว่าโยโด เป็นโยโดที่หมายถึงแอ่งน้ำหรือการหยุดนิ่ง ทั้งนี้โยโดยังเป็นชื่อของแม่น้ำโยโดหรือโยโดกาวะที่เป็นแม่น้ำสายหลักของเมืองโอซาก้าในประเทศญี่ปุ่น ส่วนชื่อของอารยะดูเหมือนว่าจะเป็นชื่อที่มีที่มาจากบรรดาหุบเขา หรือช่องเขาในแถบทะเลทราย ส่วนแก๊งเด็กใหม่จากคุโมะงาคุเระ เด็กคนนี้ชื่อว่ายูรุอิ ชื่อของเขามาจากลักษณะนิสัยของการเป็นคนผ่อนปลน ละหลวมไม่ค่อยเข้มงวด ส่วนเด็กผู้หญิงคนนี้ ชื่อของเธอหมายถึงอาการเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง และสมาชิกคนสุดท้ายของทีมจากคุโมะก็คือโทรุอิ ที่หมายถึงเชื่องช้าหรือเนิบนาบ ทางด้านเด็กใหม่จากคิริงาคุเระก็มาเป็นแบบพี่น้องแฝด3จากเซนกะเลยนะคะ คนแรกชื่อเซนกะมากินามิ ชื่อของเขาหมายถึงการม้วนตัวของคลื่น คนต่อมาก็คือเซนกะซาซานามิ ชื่อของเขาหมายถึงระลอกคลื่น ส่วนคนสุดท้ายชื่อว่าเซนกะทากานามิ แปลว่าคลื่นสูง ปิดท้ายกันที่คาวากิ เด็กหนุ่มที่เป็นตัวละครใหม่ ซึ่งแฟนๆกำลังให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของเขาพอสมควร โดยที่ชื่อของคาวากิมาจากคาวากิที่หมายถึงแห้ง แห้งผากที่เกิดจากความกระหาย ความแห้งกร้านจนตกสะเก็ดอะไรเช่นนั้นนะคะ ส่วนสัญลักษณ์ที่อยู่บนหลังเสื้อของคาวากิ สันนิษฐานได้ว่าอาจจะเป็นสัญลักษณ์ขององค์กร หรือไม่ก็เป็นสัญลักษณ์ประจำตระกูลของจิเกนที่เป็นพ่อบุญธรรมของคาวากิ เพราะในฉบับมังงะก็มีให้เห็นอยู่แวบๆเหมือนกันนะคะ ตอนที่จิเกนสวมใส่เสื้อผ้าที่มีสัญลักษณ์อันนี้อยู่บนหลังเสื้อของเขาด้วย และก็สามารถที่จะเป็นไปได้เหมือนกันว่าสัญลักษณ์อันนี้มีความเชื่อมโยงกับองค์กรคาระไม่มากก็น้อย เพราะองค์กรคาระหมายถึงเปลือก ซึ่งสัญลักษณ์ที่อยู่บนหลังเสื้อของคาวากิ ก็มีส่วนที่คล้ายกับสิ่งที่เป็นเปลือกหรือเปลือกหอย หรือจะเปลือกตลับอะไรสักอย่างนี่แหละ อันนี้เป็นเพียงแค่ข้อมูลคร่าวๆเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวในอนาคตก็อาจจะมาเพิ่มเติมให้ได้ทราบกันในเบื้องลึกเบื้องหลังที่มีอะไรมากกว่านี้ หากดูคลิปนี้แล้วชอบถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ รวมไปถึงคอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หวังว่าข้อมูลต่างๆที่พี่มิ้นได้รวบรวมมาทำเป็นคลิปนี้ให้ทุกคนได้ดูกัน จะสร้างความสุขและความเพลิดเพลินในการติดตามการ์ตูนเรื่องนี้ของทุกๆคนนะคะ